กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขุสุคน สบายดียามแลงเด้อจ้า สบายดียามเดิกดื่น แม่ตากะสิมัดผักพี่น้อง มัดผักอันจุ่มน้ำฮากมันไว้ มื้ออื่นจะสิไปส่งลูกค้า จักสิพอหรือบ่ได้นี่นะ มัดเบิ่งก่อน คันบ่พอมื้ออื่นไปหลกใหม่ ได้สามกระโตกพุ้นได้พี่น้อง นี่ นี่ อันนั้นน่ะผักเสี้ยน มัดผักแล้วก็สิคั้นส้มผักเสี้ยนต่อ เก็บขึ้นมาแล้วก็ซามหนึ่ง ผักเสี้ยนก็ว่าสิคั้นไปขายแหละพี่น้อง จักสิได้สักจักถุงแหละ ได้ส่ำใดก็เอาเนาะ พอได้ตื่มกันพี่น้องเอ้ย พอได้ใช้ มาเด้อ มาเด้อ มามัดผักซอยแหน่เด้อ ผู้ใดว่าง สบายดีพี่น้อง ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบบุญขอบคุณอันเอื้อยทิพย์และเฮียลูเนาะ อ้ายลูเนาะ ที่อันซื้ออันผักซอยน้อง น้องก็จักคิดน้อยคิดใหญ่แล้ว จักสิไปขายทางใด ว่าบ่เคยไปขายจักเทื่อนะ พอดีเอื้อยเพิ่นมีน้ำใจเนาะ เมตตาช่วยเหลือครอบครัวแม่ตา ซื้อผักบุ้ง แม่ตาก็ถอนไปอันเคิ่งนานแล้ว มันค่ำก่อน มันไต้ไฟก็ได้ ไต้ไฟหลกกับน้องนิด จน 7 โมงแลง ขึ้นมาเพื่อล้างแล้ว 8 โมงกว่าจึงได้กินข้าว กินข้าวแล้วกันนี่ก็ 9 โมงแล้ว 9 โมงกว่าแล้ว เฮาสิตั้งไว้อันนี้ ตั้งน้ำไว้ ตั้งจุ่มน้ำไว้ พอดีกินผักบุ้งอะ พอดีอ่อนๆ เลย ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ແລ້ວກໍສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ້ເອື້ອຍເດີ້ ອ້າຍເດີ້ ຢ່າເຈັບຢ່າໄຂ້ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຢູ່ນຳລູກນຳຫຼານ ນຳນ້ອງນຳນຸ່ງໄປດົນໆ ເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ໃຫ້ຮັ່ງໃຫ້ມີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍກວ່າເກົ່າເດີ້ ລວຍແລ້ວລວຍອີກ ລວຍໆ ຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ. ມື້ອື່ນເຮົາກໍຊິສົ່ງແຕ່ເຊົ້າ. ພໍດີອ່ອນໆ ຜັກກໍດີ.
เพื่อสิได้นอนเนี่ย โอ้ย ພຸ້ນແຫຼະ 11 ໂມງພຸ້ນເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ເຮົາຊິໄດ້ມັດຜັກແລ້ວ ເຮົາກໍຊິຄັ້ນສົ້ມຜັກຕໍ່.
ຮຽບຮ້ອຍໄປແລ້ວຈອກໜຶ່ງ. ເອົ້າ ຍັງບໍ່ນອນບໍ່ລູກຫຼ້າ? ຍັງບໍ່ນອນຢູ່ ໂຊກດີ ນາງນອນເວັນເດ້ນີ້. ນອນເດີລູກເດີ ນອນກ່ອນແມ່ເດີ. ເອົ້າ ມາຢືນບັງກ້ອງແມ່ກ່ອນນະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແນ່ ສະບາຍດີປ້າລຸງລູກ ໄວໆ ແນ່ປ້າລຸງເບິ່ງ. ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ. <laughs> ໂອ້ຍ ອີຫຼ້າສະບາຍດີປ້າລຸງໄດ້ນີ້. ໄວໆລູກ ໄວໆ ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.